หลังจากการสิ้นสุดลงของสงครามโลกครั้งที่สอง ฝ่ายสัมพันธมิตรซึ่งได้รับชัยชนะอเมริกาทำการถอนกำลังออกจากแนวรบพร้อมกับขนยุทโธปกรณ์รวมทั้งทองคำจำนวนมหาศาลที่ยึดมาจากญี่ปุ่นเพื่อนำกลับไปยังสหรัฐอเมริกา
ค่ำคืนเข้ายืนเดียวดายกอดปืนแนบกายอุ่นใจเห็นหน้า ท้องฟ้ามีเดือนกับดาวติดตามตัวเข้าทุกราตรีกาล เป็นพอทหารอดทนหากินจากปืนกลพิทักษ์ถิ่นแดนไทย กี่คนจะมาเข้าใจว่าเขาทำเพื่อใครถ้าไม่ได้ทำเพื่อคุณ ดาวเดือนลอยเกลื่อนท้องฟ้า
แถวตรง สวัสดีครับ ผมชื่อ นายพล ร้อยเอก พันตรี จ่าจัตวา โทนี่ ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะผมเนี่ย รบมาเยอะ ได้ยศเลยมาเยอะ เดี๋ยวทวนให้อีกทีหนึ่ง ผมชื่อ อะไรนะ นายพล ร้อยเอกจัตวาโทนี่ วันนี้ ผมเพิ่งรบมาจากเขตชายแดน พม่า และได้รบชนะมาด้วย และได้ขนทอง มา15 ตัน มึงจะเดินตามกูทำไม รู้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย มันทิ่มอยู่เนี่ยหลังเนี่ย เสียวหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
พี่กับผมมาเปรียบเสมือนเห็บหมา
อ๋องั้นกูเป็นเห็บแล้วกัน คงเข้าใจนะว่า
ผมเป็นหมา
ถูก ไอ้หมา ไปดูทหารเราสิเหลือรอดปลอดภัยมาไหม เช็คด้วยเลยกี่คน เป็นไงบ้าง
หัวหาย
หันผิดทางหันกลับมา โอ้ ไอ้หมานี่ อ่ะ แถวตรง นี่ยังไม่เกษียณหรอครับ อะไรนะครับอีกรอบหนึ่ง
ห้อง17ฝากแบงค์ไว้50จ้า
เพิ่ง17ฝากกรุงศรีไว้50ก็คือ67แล้ว โอ้ ยังแข็งแรงนะฮะนี่ทหารฝึกมาดีนะครับอยากรู้ไหมครับความแข็งแรงของทหารผม ทหารชาย โอเค อย่างแรกเลย ตามระเบียบ พัก พักเป็นไหม เดี๋ยวจะให้นับเลขกันดีกว่าเป็นทหารเนี่ย ต้องนับเลขนะ เริ่มจากไอ้หมาก่อนเลย หัวแถวยันท้ายแถวนับ
2 3 4 5 16
บ้า ห้าแล้วอะไรครับ ดีมาก นะฮะโอ้ย เป็นทหารเนี่ยต้องนับแข็งแรงเหมือนไอ้หมาเนี่ย นับใหม่ หัวแถวไปท้ายแถวนับ บอกให้นับดังๆนับไป
ดังดัง
สักหน่อยเป็นกระปืนแล้วนะ เดี๋ยวนับให้ดูเป็นตัวอย่าง เป็นทหารเนี่ยต้องนับแบบนี้1 2 3 4 1 2 3 4นับอย่างนี้เข้าใจไหมหมา
ครับผม
โอเคนับหัวแถวแถวนับ
1 2 3 4 1 2 3 4
แบ่งคนอื่นนับบ้าง ใครจะนับได้กันเนี่ยมาเล่นด้วยกันนะเนี่ย แย่งซีนหมดเลย นับไปหัวแถวแถวนับ
3 5
ถูกต้องท้ายแถวหัวแถวนับ โอ้ยไม่กล้า คงไม่ดีคงไม่ดี ใส่หมวกก็คงไม่ดี เพราะว่าเพิ่ง17ฝากแบงค์ไว้50เรียบร้อยนี่ปากกินหัวเลย อ้าวท้ายแถวไปหัวแถวนับ
2 3 4
6
ดีมากพอแค่นี้แหละ อ่ะไอหมา
ครับ
ไปเอาทองมาสิดูสิว่าครบไหมทั้งหมด15 ตันเนี่ย เสียงกองนึกว่าสารไข่ฟง รัวเหลือเกิน ไปยกช่วยสิไปยกช่วยสิ อ่ะลองเช็คซิว่า ทองที่เราขนมาเนี่ยครบหรือเปล่า โอ้ ลองหลัง เป็นห่วงสุดเลยคนนี้ อ่ะพลทหารเช็คสิ ไอหมา เมื่อกี้ข้าเห็นอะไรเหลืองๆในห้องน้ำเผื่อจะเป็นทองไปขุดมา ใช่ข้าเห็นอะไรเหลืองๆลอยอยู่ ในห้องน้ำอ่ะ
ว่าไม่ใช่ทองแล้วครับ
แล้วมันคืออะไรวะ
ขี้ครับ
งั้นก็ไม่ต้อง พอละขี้เกียจเล่นละมุกอ่ะ เป็นไงครับครบไหม ครบได้ไงครับ เราสองคนคบกันแล้วเหรอครับ แหม นี่ขนาด17เนี่ยโหไวมากเลย ครบไหมครับ ตกลงนะ แล้วคนนี้แหละครับ ยังไม่ได้ถามครับ สองคนนี้ คบกับหมาไหม อ่ะ ในเมื่อได้ทองมาแล้วเราก็จะเดินทางกลับอเมริกาบ้านเกิดของเรา ไปทหาร ช่วยอินกับบทด้วยครับผม ไป ขนทองกลับ เป็นทหารอะไรไม่ใส่รองเท้าเนี่ย ไป ขนทองไป อะไรเนี่ย เฮ้ย พอ เอายิงไหมตายไหม เออ เฮ้ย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  เฮ้ย ไอหมาเนี่ย ไปตายที่อื่นไป แต่ตรงนี้ข้าตายเอง คงไม่ดี เดี๋ยวข้าไป
ฮ่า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 
อ้าว
ฮ่าฮ่า
เฮ้ยอยู่ได้แล้ว
ครับ
นั่นมันหน้าที่กู
อ๋อเอาใหม่ท่าน
<laughs> เฮ้ย ไอ้พวกทหารอเมริกันหน้าโง่
ไอ้พวกทหารอเมริกันหน้าโง่
ไม่ต้องพูดตามก็ได้
อ๋อได้ท่าน
วางปืนก่อนแม่งหนัก ไอ้พวกหน้าโง่คิดว่าชนะสงครามแล้วจะ เอาทองไปได้ไง
รู้แล้วว่านาโง่
เฮ้ยมันยังไม่ตายว่ะ
เฮ้ยอีกตั้งดอกไหมลูก
ตายแล้ว รู้ไหมว่าที่นี่มันถิ่นใคร ข้าคือ นายพลเมาะตะมะ แห่งเมืองกาญจนบุรี
กาญจนบุรี
ขอบคุณ เฮ้ย กระโดดยาวไปรับทองสิ
แป๊บ เดี๋ยว ท่าน กะยอดาว กะยอดาว
อะไรนะ กะยอดาว
กะดอยาว
อ๋อโอ้ขอโทษขอโทษ เรียกผิดเรียกผิด โอ้จำชื่อลูกน้องไม่เคยได้ทันที อ่ะรับมาสิ
เดี๋ยวแป๊บนึงท่าน ป้าตายแล้วยังห่วงสมบัติอีกนะ เอาไปดิ
15 ตันนี่มันเบาจังเลย เฮ้ยเดี๋ยว สงสัยมานานแล้ว
อะไรนั่น
อันนี้ทำไมห้อยเยอะจังเนี่ย
วอ
โอ้
ครับ
ระวังคางคกมาขึ้นนะ
ทำไมอ่ะ
คางคกขึ้นวอ
อ้าวครับผมขึ้นวอ
ไปทำงานต่อ
ได้งานตั้งนานเลยอ้าว
โอเค เกือบลืม โอ้โห
ทองครบท่าน
ไหนไหนไหน
ครบท่าน
ไหน เฮ้ยเป็นไรวะ
นี่เบอร์
โอ้ขอโทษขอโทษ
เงียบอ่ะ
อ่ะ
ต่อ
วันนี้นะ เราปล้นทองมาได้ตั้งเยอะแยะนะ วันนี้ข้าจะไปเลี้ยงพวกเจ้าเอง จะไปเลี้ยงให้เต็มที่เลยเอาให้เมาเอาให้เละเอาให้ยับเลย อาหารพร้อมใช่ไหม
พร้อมท่าน
ครับ มีอะไรบ้าง
เหล้ายาปลายังไม่ได้ปิ้งทอดใช่ไหม
แล้วแต่มึง อ่ะไปเก็บของ
ไปไปไปพวกเรา
กับถ้ำเราเอ้ยเดี๋ยวนะขอบอกอะไรอีกอย่างหนึ่งนะ
อะไรท่าน
ทำไมหลายคนอาจสงสัยว่าทำไมชุดเราไม่เหมือนกันนะครับ ก็พอดีว่าผมเป็นนายพลใช่ไหม
ครับ
จริงๆผมไม่ใช่ชุดนี้หรอกแต่ผมไปปล้นธนาคารเอ้ยไม่ใช่ปล้นธนาคารสิ
ปล้นอะไรมาท่าน
ปล้นทหารมา
พลทหาร
ปล้นทหารญี่ปุ่นนะ
อ๋อ
เข้าใจกันด้วยนะฮะ
ครับผม
โอเคครับโอเคไป อ๋อลืมใส่หมวก ไป
ณกองกำลังของนายพลมอตมะ และเหล่าบรรดาลูกสมุน